Ultraman Fighting Evolution 3。
เอาล่ะสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะฮะก็หายกันไปนานนะครับกับการ มาเล่นเกมแบบวิดีโอนะครับปกติจะหนีไปไลฟ์และถามว่าทำไมผมถึงไม่ไปเล่นเกมที่หากินอย่างเกม Fighting Evolution Rebirth ใช่ไหมครับเหตุผลง่ายๆครับผมอยากจะเล่น ไอ้อุลตร้าแมนตัวโปรดของผมนะครับอย่างเช่นไอ้เจ้าอุลตร้าแมนทีก้านะครับซึ่งในด่านนี้นะครับผมเราจะได้เล่นถึง3ด่านเลยก็คือด่านที่เราจะต้องสู้กับไอ้เจ้าตัวสัตว์ประหลาดคล้ายๆกับก็อดซิลล่านั่นผมจำไม่ได้แล้วมันชื่ออะไรกอซ่าปะ น่าจะกอซ่าแหละ นะครับได้สู้กับมันแล้วก็รวมไปถึงการได้สู้กับ last boss ในเกมนี้อย่างกาตาโนซอร์อ่ะ
異常な大噴火を起こしたキリモン岳。
จริงๆอันนี้ไม่ใช่ตอนหนึ่งหรอกน่าจะประมาณกลางเรื่องละ
通常ではありえないマグマの流れを引き起こしたのは、
เพราะว่ามันมีไอ้ตัวกาตาโนซอร์หมายเลข1 หมายเลข2
地底に潜むゴルザだった。
กอซ่ากาตาโนซอร์อะไรล่ะ
噴火の混乱の中、ゴルザが地上へと現れた。
เอ้ยจริงเปล่า
南テントに逃れた人々を守れ。
ไม่สนครับไม่สนเนื้อเรื่องเอ้ยใครเขาสนเนื้อเรื่องกันผมแค่อยากเล่นทีก้า ผมบอกตามตรงนะครับว่าทีก้าเป็นอุลตร้าแมนคนที่2ที่ผมดูในชีวิตเลยผมชอบมันมากเลยจนกระทั่งได้ดู The Movie และได้รู้พอได้โตขึ้นก็ได้รู้ความจริงที่ลึกยิ่งกว่านั้นว่า มันทำไปทำไมวะ ฉันน่ะทั้งชอบนายและฉันก็บางครั้งฉันก็ตะขิดตะขวงในตัวนายเหมือนกัน เอ้ยแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนทีก้า เอ้ยเอาเลยเดโก้ เอ้ยแย่แล้วมันเล่นยังไงวะลืมว่ะ เออ เอ้ยลำแสงคนเอ้ยเฮ้ยขอจับหน่อยเอ้ยมาเจอได้ทีก้าที่ผับจีน มองไม่เห็นปุ่มว่ะเดี๋ยว นี่แหนะถ้าเตะขามาเอ้ย มาแล้วก็จับเลยจับทุ่มอีกรอบนึง และทีก้านะครับผม เป็นอุลตร้าแมนที่แบบว่ามีความสามารถในการแบบ change form ที่แบบเฮ้ยอ้าว <laughs> โอ้ขัดหรอสักทีไหมอ่ะเอ้ย ดูเหมือนไอตัวที่จะจัดการไอหมอนี้ได้มีแต่ power type อ้าว power type ว่ะ โอ้ยโอ้โห แย่นละ เอ้ยมาสุ่มกันมาสุ่มกัน เอ้ยกันได้ปะ เอ้ยกันได้ว่ะโอ้โหนี่มันอัจฉริยะจริงคือเกมนี้นะครับผมมันมีระบบกันบาเรียแบบหล่อๆเท่ๆแบบนี้ด้วยอ้าวดูเหมือนว่าภูเขาไฟจะระเบิด
周辺には巨大な火山弾が降り注ぎ。
ทำให้จริงเปล่า เอ้ยโอ้ โห ในโกรธอะไรเนี่ยเราไปแย่งเมียนายเหรอ มาดิมาดิมาดิ นี่ไหน ช้อนหน้าเขาให้ช้อนหน้าเขาให้ปุ่มเดียวทั้งเกมปุ่มเดียวทั้งเกม เอ้ยสเต็ปคนเจ้าชู้มา ท่านี้เรียกว่าซอยยิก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  เอ้ยอ้าว
ミッション失敗。
mission สไปแปลว่า อ้าวแปลว่า fail เหรอ ไอ้แจ๊บแม่ง ไม่ได้ดั่งใจเลยเดี๋ยวนะ มานี่ดิทีก้าเอาจริงแล้ว ไดโก้เอาจริงแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โคตรเกิน มันเผลอแล้วมันทำไมอะเฮ้ยมันเผลอแล้วมันทำไมอะเฮ้ย ตอนนี้ฉันได้รู้แล้วร่างที่เก่งที่สุดนะคือร่าง สีสามสีนี่แหละ มาต้องใช้ power type เท่านั้นแหละ ไอตัวนี้เป็นด้านตัวพลังกำลังใช่ไหม เอ้ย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 แจ๊บแจ๊บ เอ้ยเอ้ยแจ๊บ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  นี่แน่ พลังสุดยอดแจ๊บ ไอ้เจิดถ้าลูกไฟ บรรลัยกัน หน่อย เฮ้ย เฮ้ย รับหรอเมื่อกี้เปิด Healing Factor หรอ นี่แน่ไม่ชอบไม่ชอบโอ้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 ไอ้เปรตนี่
切門岳が再び噴火し、
เอาแล้ว เอ้ย
周辺には巨大な
อ้าว พี่แจ๊บเอาจริงแล้ว ไม่มีร่างไหนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าร่างนี้แล้วจริงๆมีแล้วผมชอบ Ultraman ทีก้าตรงเพลงเปิดมันนิ่มมากๆเลยมันเป็นเพลงที่ทำให้รู้สึกว่า มันเพราะอะแล้วผมชอบที่แบบว่ามันมีฉากที่ยานมันบินตัดหน้าโคตรเท่เลย ลูกไฟบรรลัยกัน แตก นี่คือชนะหรือยัง
ミッション成功。
เอ้ยชนะแล้วเว้ย และทีก้าไม่ใช่และเกมนี้นะครับผมมันเป็นเกมที่ผมพูดตามตรงนะว่าไม่ได้อยู่ในสารระบบของผมที่ผมอยากเล่นเลยเพราะว่าผมตั้งใจอยาก คือผมแค่อยากเล่นภาค Rebirth อะ get ป่ะแต่ว่า นั่นแหละมันเป็นเกมที่ผมเจอมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วมันน่าจะอุ้ยเกิน10 ปีแล้วมั้งแล้วในช่วง10 ปีมัน โทรศัพท์มันเล่นไม่ได้แต่ตอนนี้มันสามารถเล่นได้แล้วก็เลยแบบว่าก็ come on นะครับ
Ultraman Fighting Evolution 3。
มาต่อมานะครับผมก็น่าจะเป็นด่านของ เจ้าดาร์คทีก้าปะก่อนไปถึงกาตาโนซอร์นะครับหิวแสง
新たな進化を求めて
เอ่ยว่าด้วยรูปปั้นของอุลตร้าแมนใช่ปะจำไม่ได้แล้วอ่ะอีวิลทีก้า
光の巨人の力を求めた科学者マサキ・ケイト。しかし
หิวแสง moment
彼の人としての強すぎる野心は巨人の力を制御できず、
ทำไมนายถึงอยากเป็นแสงล่ะทีก้า
イービルティガとなって暴走を始めた。
เอ้ยไม่เชื่อครับไม่เชื่อ และด่านนี้นะครับผมบอกเลยว่า
イービルティガから人々を守るのだ。
สำหรับใครที่ชอบ Ultraman อีวิลทีก้านะครับคือเกมนี้เราสามารถเล่นอีวิลทีก้าได้ด้วยเว้ยแต่ว่าอีวิลทีก้าไม่สามารถ change form ได้ ก็ถูกแล้วก็ถูกแล้วนะครับ เอ้ยคัน อะไรทำอะไรหิวแสงเหรอ มาไอตัวหิวแสงไอตัวนี้หิวหือ เอ้ยวิธีชนะไอเจ้านี่มันง่ายมากๆก็แค่ อย่าโดนนะครับแล้วในด่านนี้นะครับผมจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเราจะเจอไอ้ฉลามดินอ่ะ มันจะคอยมาช่วยเหลือไอ้เจ้าตัวของ อีวิลทีก้านะครับ เอ้ยทำไมทีก้ามันไม่โดนต่อยวะอู้โอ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 ้เราขอโทษเราขอโทษ นี่เนี่ยเสยหน้าให้ โอ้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  โอ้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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ทามนไวโคตรเอาดีเอาดี สักทีไหมอ่ะสักทีไหมอ่ะ เอ้ย เอ้ย เอ้ยโดนโดนโดนไหนไหนโดนท่าอะไรหรือเปล่า ต้องสักอันแหละต้องสักอันแหละ เอ้ย โดนกันได้ปะน่ะ ลำแสงหัวมืด เอ้ยสมหน้าทีก้า เฮ้ยมาแล้วแสงที่เสียงที่ทำให้มันเก่งขึ้น โอ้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  อ้าว นี่ไงตัวนี้จะเป็นตัว support ของEvil ทีก้านะครับผมฉลามดิน ดังนั้นเราจะต้อง ทำไงก็ได้ให้มันไม่โดนเราอ่ะเออ นี่ไงเพราะมันจะอยู่แถวๆกลางถนนนี่แหละครับผมมันไม่มีทางไปที่อื่นได้หรอก เอ้ย เอ้ย สะดุดอะไรวะทีก้ามึงสะดุดหินเหรอ โอ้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  เอ้ย แย่ละ โดนแน่ทีก้า เอ้ยเอ้ยมันกันได้ปะน่ะ มันกันได้ปะน่ะ เรียบร้อยสมหน้า นี่แหละคนเจ้าชู้จุดจบคนเจ้าชู้เป็นแบบนี้แหละครับน้องๆเอ้ยขอขยี้หัวนมหน่อยโอ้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  เอ้ยเอ้ย นี่แน่ ไม่รู้ละไม่รู้ละปล่อยลำแสงเซฟิเลียนแม่ง ลำแสงเซฟิเลียนแล้วผมชอบมากเลยถ้า ตอนที่เห็นอุลตร้าแมนทีก้าประทับใจการแบบว่าปล่อยลำแสงของมันมากเลยไอ้ลำแสงเซฟิเลียนเนี่ย นี่แน่ เอ้ยเอาดีโดนโดนโดนแค่ครับ มันต้องสักอันแหละมันต้องสักอันแหละ กันได้ปะไม่น่าได้ ลำแสงความมืด โอ้โห เฮ้ย cutscene มัน เสียงที่ทำให้รู้ว่าทีก้ากำลังจะเก่งขึ้น นี่แน่นี่แน่ เอ้ยเอ้ยเสียงที่ทำให้รู้ว่าทีก้ากำลังเก่งขึ้น เออ โหเลือดเกือบหมด เอ้ยเอ้ยเอ้ยไดโก้ทำอะไรอยู่ นี่ไงเจอไดโก้ โอ้โห นี่แน่เจอท่ายิงหัวนมไปดิคนที่ยิงหัวนมเก่งขนาดนี้มีแค่ทีก้าเท่านั้นแหละเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะเอ้ยเก่งมันเก่งจริงๆเฮ้ย เอ้ยชิมหายแล้วเอ้ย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 เฮ้ยกัดกาดได้เฉยเลย เอาเอาเอ้ยเอ้ยเอา จะโดนแล้วแต่ยังก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้น เอา สวนได้ไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่ามันจะชนะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอาหมานี่ดีไม่ชอบว่ะมาเจอไอ้ร่างหิวแสงกูบอกแล้วเสียงนี่คือเสียงที่เก่งที่สุดของทีก้า เอ้ยชิบหายแล้ว เอาแตก <laughs> แตกดีครับน้องๆเหยียบไข่ เอ้ยชิบหายแล้ว เอาจบลาน้องๆลาก่อน เอากันได้เฉย <laughs> ไอ้เปรตนี่ มึงของแท้เลยว่ะ เอ้ยของแท้เลยเอ้ยแย่แล้ว แย่แล้วเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วเสียวเสียว กันได้ปะเนี่ยอย่าบอกแล้วรอบนี้กันไม่ได้แล้วตายเหอะได้โปรดตายสักที เฮ้ยยังกันได้อีกเหรอ ของจริงของจริง โอ้โห กูเหม็มปากแล้ว <laughs> มันจะไม่ตายให้ได้เลยเฮ้ยตายแล้วรอบนี้ตายแล้ว ตายแล้วแหละ ตายเหอะ กันได้ปะ เอ้ยยังกันได้อีก <laughs> เออเดี๋ยวกูไปเอามามึงอยากตลกกับกูเหรอมาได้กูเอากูพร้อมตลกอยู่ นี่แน่ สักทีไหมได้หมดอะปุ่มเดียวทั้งเกมไอ้น้อง เอ้ยโดน เอามา <laughs> เอ้ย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 มาดูดีรอบนี้จะรอดเปล่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตายยังตายสักทีเฮ้ยยังอีกเหรอ มึงจะเก่งไปถึงไหนอะเพื่อน เออ เอามา ตายสักทีเถอะได้โปรด เอ้ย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 กันได้ปะเนี่ยกันได้ปะเนี่ย รอบนี้ตายชัวร์ ยังอีกเหรอ มึงจะเอาตลกไปถึงไหนเนี่ย โอ้โหไอ้นี่ก็ขยันเหลือเกิน เอามา รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว10 วิสุดท้ายแล้วโบร ตายไหมตายสักทีเถอะโอ้ยมึงจะอึดไปถึงไหน เออ เอ้ยเฮ้ยเหลือ โอ้ยโอ้โห
ミッション失敗。
เหลือจะเชื่อ กูเหลือจะเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้จริงๆเอาละเดี๋ยวกูจะ time skip นะทุกคน ไปถึงฉากที่ชนะเลย เอ้ยท่าหมา เออท่าหมาเรียบร้อยเอ้ยจุดวัดใจจุดวัดใจ เรียบร้อยมา วัดใจกันหน่อยวัดใจกันหน่อย เอ้ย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 วัดกันหนอวัดกันหนอ เอาดีเอาดี โอ้เฮ้ยเอา
ミッション失敗。
ตายซะไอ้โง่ ก็ตามนั้นเลยนะครับทุกคนก็ ผมมองไม่เห็นปุ่มอ่ะเอาจริงปะ <laughs> กดไม่เห็นปุ่มแต่ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกบางครั้งทีก้าให้มันตายบ้างก็ดีนะครับผมทีนี้เราไปเล่นในด่านของกาตาโนซอร์กันดีกว่านะครับผมตัวร้ายในภาคนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นหอยเสียงช้างนะครับก็เป็นช่วงที่ถึงตอนจบของ Ultraman ทีก้าแล้วนะครับผม ซึ่งเป็นด่านที่ผมบอกตรงๆนะเว้ยว่ามีเสน่ห์มากๆเลยที่เรา ได้สู้กับกาตาโนซอร์รวมถึงได้ไกลและรวมถึงได้เห็นร่าง glitter ของอุลตร้าแมนนะครับ
世界各地に怪獣ゾイガーが現れ、
ไอของไอทีก้าไม่ใช่ของอุลตร้าแมนเว้ย
各国の主要都市は炎に包まれた。
อ้าวความมืดปกคลุมทั่ว
地球滅亡が目前に迫った時、海底から巨大遺跡とともに
ทุกย่าน เอ้ยเพื่อต่อกรกับ
邪神ガタノゾーアがその姿を現した。
เทพแห่งความมืดกาตาโนซอร์หอยเสียงช้าง
邪神に勝ち、世界を救ってくれ。
สู้เขานะทีก้ามา ก็อย่างที่ผมเห็นหลายๆคนเขาบอกมาเขาบอกใช้ร่าง power type มันจะเร็วกว่าใช่ไหม ใช่ มาแล้วไดโก้มันน่ากลัวตรงไหนนี่ไอปีศาจหอยเสียงช้างเนี่ยแล้วมันก็ปล่อยแบบเอ้ยปล่อยหนวดออกมา โดจินแมทเทียล เอ้ยแกไม่รอดแน่ไอทีก้า เอ้ยแฝงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนที โหอย่างไกลพี่ โอ้ยโดนอ้าวโดนหนวดปริศนา จุบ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  ถีบเขาให้ โอ้นี่ไงก็จิกลูกตาไปดิ โอ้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  โอ้โอ้โอ้แย่ละแย่ละจานผมโดน เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมโดนสแปมจานผมโดนสแปม เรียบร้อยโดนหนวดหันษาเข้าไปดีโดนหนวดหันษาเข้าไปดี จุ๊บจุ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่แน่ นี่แน่ เออนี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อย เราต้องแกล้งแพ้ก่อนนะครับผมเราต้องแกล้งแพ้ก่อนเพื่อให้ทีก้ามันอันนี้ มันสามารถตามเนื้อเรื่องอ่ะมันก็ต้องแกล้งแพ้เอาเจอหนวดปริศนา เรียบร้อย
ミッション失敗。
อ้าวตายเลยเหรอ อันนี้กูเล่นถึงบทบาทกันไปเหรอเอาใหม่ดี เอาใหม่ดี อะไรกูยอมตาย กูไม่สู้อะไรทางนั้นแหละกูตายแล้วเพื่อน โอ้
ミッション失敗。
มาดีๆไอหอยเสียงช้างเอาละกูเปลี่ยนท่านั่งละท่านั่ง gaming ต้องใช้ร่าง power type จริงๆเหรอวะ โม้ปะเนี่ย เดี๋ยวนะต้องกลายเป็น power type จริงเหรอ โอ้ย โอ้ยไอเปรตนี่ เอ้ย ขอ <laughs> กูขอกลายเป็น power type ก่อนได้ไหมขอเป็น power type ก่อนได้ไหม เออ <laughs> เตะใส่เปลือกหอยเหรอถามจริง อ่ะกูยอมตาย <laughs> เอ้ยเรียบร้อยโดนไอปีศาจหอยเสียงช้าง ใช้หนวดนั่นชอนชัยไปในตัวไงทีก้าเป็นไงนี่แหละความรู้สึกของการแบบว่ามือเลื้อยอะไรเนี่ย
ミッション失敗。
ไม่มีอะไรหาเรื่องด่าทีก้า เอ้ยโอ้โหจานโคตรเกิน โคตรเกินอ่ะจาน เอ้ยเอาดีเอาดีอ้าวโหล็อกขนมันล็อกหัว <laughs> นี่ไงล้ม ล้ม มาโดนลำแสงเซฟิเลียนหน่อยลำแสง คนรักเมีย ใส่หน้าเขาให้เปรตเอ้ยโอ้ ยังอีกเหรอยังอีกเหรอ โอ้ยังอีกเหรอ เตะหอย ไอปีศาจหน้าหอยเอ้ย โอ้แย่แล้ว เอ้ยเอาแย่แล้ว โอ้แย่ละ <laughs> ขอจิ้มมันอีกรอบได้ไหม ทีก้าจิ้มมันดิวะ โอ้เรียบร้อยโดนแม่งจิ้มอีกละ จิ้มมันคราวนี้จิ้มตามน้อง เอ้าโอ้โหขาดไป หนึ่งถามจริง ถามจริงขาดไปหนึ่ง โอ้ยตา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 ย โอ้ เอ้ยเรียบร้อยตายทีก้า ตายเถอะทีก้า ปุ่มของฉันมันกดไม่ติดนะทีก้าฉันขอโทษจริงๆนะ เฮ้ย cutscene ไปเนี่ย โอ้ยยังไม่ตายเกือบแตกแต่ไม่แตก เอาแข็งซะก่อนโอ้จบละ
石化したティガにとどめを刺そうと邪神の手が迫る。
และในด่านนี้นะครับผมหลังจากที่เราสามารถใช้ท่า เซฟิเลียนเนาะใส่มันหรือว่าอะไรก็ได้เราจะได้รับบทเป็นเมียทีก้าครับผมเมียทีก้าที่เป็นร่างมนุษย์อะรับบทเป็นหน่วยของหน่วยการ์ดซีเล็กนะครับผมซีเล็กทูน่า
ガタノゾーアを攻撃し、ティガを守るのだ。
มาเพื่อช่วยในการให้ทีก้ามันรวมแสงนะครับจากวัยรุ่นทั่วโลก เอาดีเอาดีเอาดีเป็นแบบว่า อันนี้แบบมันๆนะครับผม เป็น side quest เล็กๆน้อยๆให้เราแบบเล่นมินิเกมเนาะมินิเกม โคตรเก่งโคตรเก่ง ยังอีกเหรอยังอีกเหรอ เอ้ยทุกคนจงเชื่อมั่นในอุลตร้าแมนทีก้าทั้งที่อุลตร้าแมนมีบนโลกตั้งหลายคนแต่เชื่อไอ้ตัวที่อยู่ในผับจีนนี้ นี่คือพลังแสงของ คนที่ทีก้าเคยเที่ยวผับ เฮ้ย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 มาแล้ว แล้วนี่ก็จะเป็นร่างอุลตร้าแมนทีก้ากริตเตอร์นะครับผม ก็อะไรอ่ะก็ save ไง save เกมก่อนเดี๋ยวตลกแดก save save แทนตัวมันเองนี่แหละโอเค นะครับผม ทีนี้เราก็จะได้รับบทเป็นอุลตร้าแมนกริตเตอร์นะครับอุลตร้าแมนทีก้ากริตเตอร์นะครับ ก็จะเป็นทีก้าที่แบบว่าฉายไฟส่องใส่หน้านะครับผม นี่โอ้ย นี่คืออุลตร้าแมนที่ นี่แหนนี่คืออุลตร้าแมนที่เรียกได้ว่า เอาดีเอาดีนี่คืออุลตร้าแมนที่ได้รับแสงมาอย่างเต็มเปี่ยมนะครับ ยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ อ๋อใช่ครับผมได้ไปนั่งดูไม่สิผมได้ไปเห็น คลิปของอุลตร้าแมนอีกเกมหนึ่งนะครับผมที่เป็นเกมยุคนี้นะครับก็พูดตามตรงนะครับว่าหลังจากที่เราได้เห็นอะไรแบบนั้นแล้วอ่ะนอกจากกราฟิกของมันที่ ไม่แน่ใจนะว่าเป็นเกมอะไรแต่ว่านอกจากกราฟิกของมันที่ดูดีขึ้นนะครับผมแต่ว่ามีหลายๆอย่างที่ผมรู้สึกว่า มันสู้เกมนี้ไม่ได้จริงๆว่ะสำหรับการสู้กับบอสกาตาโนซอร์นะครับผม ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันมีความขลังกว่าเอ้ยทีการในเรื่องมันเก่งมากเลยนะเว้ยโอ้ โอ้แล้วมัน โอ้ยจานมันอันนี้จาน แม่ง สแปมหมอ มาโดนลำแสงเซฟิเลียนหน่อย เอ้ยชาร์จ3รอบ โคตรพ่อโคตรแม่กิตเตอร์เซฟิเลียน ตายไหมจริงๆมันต้องมีลำแสงอะไรนั่นก่อนหรือเปล่าลำแสงที่มันแบบว่าหิวลำแสงหิวแสงอะไรนั่นน่ะ โอ้ยทีก้า โอ้ยโดนสวนตูด มาดิมาดิมาดิโอ้โห นี่ไงต่อยเปลือกหอยอีกชอบจริงๆเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> ตาย และนี่ก็คืออีก multiverse หนึ่งนะครับผมที่กาตาโนซอชนะนะฮะ
ミッション失敗。
และนั่นก็คือเนื้อเรื่องทั้งหมดของเกมนี้ เดี๋ยวเลควียมก่อน เลควียม เอ้ยเมื่อกี้นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นแหละเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นแหละทุกคน นี่ไง นี่ไงโอ๊ต นี่ไงไอปีศาจหน้าหอย อ้าว ถามจริง พี่ชายเอาจริงแล้วพี่ชายเอาจริงแล้ว พี่ชายเริ่มเอาจริงแล้ว มาโดนลำแสง โคตรแสงแสงอัดหน้าหน่อย นี่แหละคือแสงจากผับ นี่ไง โอ้แย่แล้วแย่แล้วอาจจะโดนเคาน์เตอร์ได้นะ โอ้ เอาตีนไถเปลือกหอยเอาตีนไถเปลือกหอย โอ้ย <laughs> ทีก้าเอาตีนเปลือกสวยทีก้า นี่ไงเอาตีนไถเปลือกหอย แล้วก็จบด้วยท่าสวยๆ สามรอบสามน้ำ เอ้ยลำแสงโคตรพ่อโคตรแม่เซฟิเลียน ตายไหม
ミッション成功。
เรียบร้อย mission สำเร็จนี่เอ้ย glitter แอ๊กแอ๊กเลย เอ้ยแล้วนายบินทั้ง glitter เนี่ยเดี๋ยวนายไม่แก้เรื่องอากาศอะไรเลย ฟ้ามันยังมืดอยู่เลยนะทีก้าโอเคนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาดูกันจนถึงจุดนี้ผมบอกตามตรงนะครับว่า แปลกใหม่มากเลยเพราะว่าผมไม่เคย กูไม่เคยเห็นแบบว่ายอด sub จู่ๆมันเด้งขึ้นมา200คนต่อวันอะไรขนาดนี้ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมจากใจจริงนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่าผมพูดตามตรงนะว่าผมไม่ใช่คนที่เล่นเกมเก่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าพวกคุณยังเข้ามาดูต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับและสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะสนับสนุนผมเนาะก็มีลิงก์ทิปมีนะครับอยู่ที่ใต้ description นะครับก็เริ่มต้นที่10 บาทนะฮะแล้วก็จะมีชื่อพวกคุณอยู่ท้ายคลิป ประจำเดือนนั้นนะครับผม ตามนั้นแหละผมไม่รู้จะพูดอะไรแบบเขินนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไลน์หน้าขอบคุณทุกคนมากครับ เจอกันจ้า